Hi everyone สวัสดีครับ สวัสดีเวลาสี่ทุ่มนะครับ ทำอะไรกันอยู่ ไหนตอบให้ชื่นใจหน่อยว่าทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรกันอยู่ครับ What are you doing now? มิงกะลาบา สวัสดีครับ Hi Hi Brazil ง่วงแล้วนอนเลยไหมใจเย็นครับ <coughs> รอดู Love Stage สุดยอด สวัสดีครับ พี่เลียวโดนต่อยเจ็บ ใครบอกว่าโดนต่อย เฮ้ย หลอกถาม Hi from Japan อยากนอนแล้วแต่นอนไม่ได้ถูกต้องครับ ตอนนี้อีกประมาณสิบเอ้ยยี่สิบสองนาทีเด็กคณิตศาสตร์คิดเลย <laughs> อีกยี่สิบสองนาที Love Stage จะมาแล้วนะครับ ทุกคนห้ามนอนนะ ใครง่วงก็ต้องลุกขึ้นมาวิ่งก่อน ห้ามนอน Waiting for Love Stage yeah กินซกเล็กมา <laughs> ถูกครับ กินซกเล็กมา ปากเลยมีเลือด แกล้งแกล้ง spoil หน่อยได้ไหมคะ ก็ โอ้ <laughs> เนี่ย หลุดแน่ บอกว่าหลุดแน่ รอดูพี่เลียวอยู่ โอ้ย น้องจ้า รอดู รอดู เอ่อ บุ๊กกับโอ๊ตอยู่เนี่ย ทุกคนห้ามหลับเลยนะ ทุกคน ใครจะหลับออกมาวิ่งเลย ตอนนี้ วันนี้นะครับ อย่าลืมติด แฮชแท็ก Love Stage อี พี สองด้วยนะครับ ควรจะนอนก่อนตื่นเข้ามานะเพราะมันอีกยี่สิบเอ็ดนาทีเอง เรานับเป็นนาทีเนี่ย อีกแป๊บเดียวก็จะมาแล้วนะครับ ซกเล็กหนึ่ง ใช่ สั่งกาแฟมาเลยจ้า สุดยอดพี่นัท Selamat malam โดนพี่กาตกด้วย วันนี้รอดูเลยครับว่าจะโดนตกหรือโดนด่า นอนไม่ได้จริงไหมไม่ได้ ห้ามนอน ห้ามนอนนะครับทุกคน รอดู So adorable.
Selamat malam Mabuhay Philippines ใช่ดูจบก็ต้อง retweet ว่าตอนเดี๋ยวตอนหลังจากจบนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปคุยกันใน Space ใน Twitter นะครับ ง่วงแล้วอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอน ใครทำพี่เรียวพี่จะปกป้องพี่เรียวเอง รอดูเลยครับว่าจะปกป้องหรือจะด่าซ้ำ <laughs> ไม่เอาไม่ spoil ไม่ spoil รอให้รอดูรอดู How to ไม่หลับก่อน วิ่งไง ตื่นมาวิ่ง หาอะไรกิน Waiting for อี พี two now. Me too. หลังหลังดูจบเดี๋ยวเราไปคุยกันใน Space ใน Twitter นะครับ After Love Stage series on air, I am going to talk with you on Space Twitter. เลือดกบปากหนึ่งอบอบ ส่งไปนาแปดนาแปดเป็น moderator นะนาแปดห้ามนอนนะ ก็คือถ้าสมมติถ้ารู้ถ้าไม่ได้เปิด Space ก็รู้เลยว่านาแปดนอน ไม่ได้นะ ไม่ว่ารอเลยในทวิต ไปรอในทวิตเลยครับวันนี้ ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปคุยกันใน Space อีกทีนะครับไหนใครดูตัวอย่างแล้วบ้างแล้วก็อยากเห็นซีนไหนกันบ้าง ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นมากใช่ครับ ทีมแพทย์พร้อมอุปกรณ์ทำเลยจ้ะ เดี๋ยวปะคือวันนี้เพิ่งเปิดดูรูปนะครับ ก็เปิดถ่ายรูปไปดูแล้วเห็นรูปตัวเองก็ตกใจ นอนแล้ว อย่าเพิ่งนอน ถ้าหนูอ่านถ้าอ่านของหนูจะไม่นอนเลย ห้ามนอนครับ ห้ามนอน ห้ามนอนเลย อีกแค่สิบแปดนาทีเท่านั้น ทิชชู่ต้องมาแล้วไหม ผ้าพันแผลต้องมาครับ เบตาดีนต้องเข้า ฟันปลอมต้องเข้าแล้ว I'm so proud of you. Thank you so much. รอซีนในรถของกับคุณผู้จัดการครับ ทำไมพี่ก้าวปากแตก พี่กินซกเล็กมา พี่กิน เออมันเลยเลอะ มันเลยเปื้อน พี่ไม่ได้ปากแตก คืนนี้จะพิสูจน์น้องยังไงคะ เดี๋ยวถ้าถามมากๆเดี๋ยวหลุดไง ห้ามถาม ห้ามหลอกถามไม่ได้ไม่ได้ ห้ามหลอกถามนะ ขอบตาไม่ไหวแต่ใจเราสู้ สุดยอด พรุ่งนี้หยุดนะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ค่อยนอน ทำประกันชีวิตหรือยังพี่เลียว เหมือนอ่านบทมา เหมือนอ่านบทมา อย่าห้ามห้ามห้าม พี่ใช้ยาสระผมไรแปรงฟันคะ ให้ขายเหรอ ให้ขายของเหรอ ตอนนี้ยังขายไม่ได้ อี พี นี้จุบน้องกี่ทีแล้วนับไหม ทำไมเราอ่านบทมา เราเหมือนไปอ่านบทมาด้วยกัน How to ไม่หลับก่อนเลย วิ่งครับ วิ่ง ฝากทิชชู่เช็ดปาก ฝากเลย เอ่อ อย่ายิ้มแบบนี้เดี๋ยวจะยกดอกนะ รอดูด้วยกันก่อน น้องอันดามา แต่คือเดี๋ยวแป๊บนะครับ คือเก้าคนอ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องอันดา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ครับแป๊บนึงนะครับมันต้องทำยังไง
เอาใส่อ่ะให้เอาให้ใส่เสื้อก่อน
โอ๊ย
เฮ้ย สดใส <laughs> โกโกวา
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ได้เลยได้เลย ได้เลย ทุกคนรอน้องอันดาแป๊บนึงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องอันดาครับ
สวัสดีครับ อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นน้องอันดาเลยเหรอ
สวัสดีครับ ครับ
เป็นไงบ้าง ตื่นเต้นไหม
นิดหนึ่งเพราะว่า อี พี นี้ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ก็ก็ก็ตึงเครียดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ
เนาะ
ใช่
อยากให้ทุกคนรอดู
ก็ อยากให้ทุกคนเราดูเพราะว่า อี พี นี้ก็ทุ่มเทหนักมากเหมือนกันทั้งพี่ก้าวทั้งโบ
ใช่
ไม่ยังไม่อยากสปอยว่าทุ่มเทอะไร
เฮ้ย
ครับ
จริงๆพี่ฟิล์มมา เดี๋ยวลองเชิญพี่ฟิล์มไม่แน่ใจว่าพี่ฟิล์มว่างเปล่า
พี่ฟิล์มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ฟิล์มว่างไหมครับ ต้องเชิญไปก่อน คนมาลุ้นว่าพี่ฟิล์มรับกันนะครับ นี่ มี รูปเลือดกบปากด้วย อ่า
โดนอะไรนะ
เออโดนอะไรวะ หรือว่าแบบ พี่ไปกินพี่ว่าพี่ไปกินซกเล็กมาไง แล้วก็มันเลอะไง
ไม่ โดนโดนใครเขาเตะหรือเปล่า
เอ้ย
โดนน้องอันดาต่อยหรือเปล่า
เอ้ย หรือว่าโดน โดนผู้กำกับต่อย
เล่นไม่ดีไงไม่เอาอ่ะ
เล่นไม่ได้ที อะไรนะ
เล่นไม่ดีอ่ะโดนพี่โอต่อย
เออ แบบ เล่นดีเกินเล่นหมั่นไส้เกินเนี่ย
เออใช่พี่โอไม่พอใจตบเลย
เออ
เลือดกบปาก
เพื่อกบปากเลย นี่ถามทุกคนดีกว่าว่า อี พี หนึ่งชุดเจ้าสาวเป็นไงบ้างครับ
ครับ อี พี หนึ่งจุดเจ้าสาวเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ยังแอบลุ้นอยู่
ใช่ สวยมากนะสวยมากเลย วันนี้วันนี้พี่ไปนี่มาด้วยพี่ไปไหว้พระมาด้วย
ครับเป็นไงบ้างแก้ชง
ใช่พี่ไปไหว้พระมาแล้วก็ไปกินจริงๆอ่ะพี่เน้นไปกินตอนเย็นมากกว่า พี่ไปกินข้าวที่เยาวราช
อ่า ไปกินอะไรมาครับ
พี่ไปกินนี่มาไปกินอ่า ราดหน้ากระทะร้อน แล้วก็กินก๋วยจั๊บ
คืออันเดียวกันร้านหน้าทอดไหมอ่ะ
กิน ใช่ราดหน้าทอดนั่นแหละราดหน้าทอด
อ๋อร้านหน้าทอดอยากกินร้านหน้าทอด
ใช่ แล้วก็มันเป็นกระทะนะใส่แล้วฟู่เลยอ่ะ
ชอบร้านหน้าทอด
ใส่แล้วก็แบบ
อ๋อ
ปุด
เอาเราไม่ร้อนเหรอ
แล้วก็ไปกิน ร้อนลวกปาก แล้วก็ไปกินก๋วยจั๊บมาด้วยแล้วก็กิน กินหมึกหมึกย่าง อืมกินเยอะมาก
โอ้ กินเท่านี้ออกเท่าไหน
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปวิ่ง
<laughs>
so cute อร่อยสุด Hi บราซิลโหนี่แฟน
อีพีนี้จะได้เห็น วง Crusher ด้วยนะครับทุกคน
ๆเออ วงครัชเชอร์
วง Crushers
มี มีพิธีมี บิ๊กบอสมีชิต้า ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
มีพี่พี่ทีพี่ฟิล์มก็คือพี่ฟิล์มแล้วก็บิ๊กบอสซิต้า
เออพี่ บอสแล้วก็ชิต้า
ใช่
ใช่ ได้เปิดตัว
ได้เห็นวงสุดแสบ แสบ
ถูก ส่วน บุ๊กโอ๊ตแบงก์ก็แสบเหมือนเดิม
อี พี นี้น่าจะได้เห็น เอ่อ ผู้จัดการของแบงค์หรือเปล่าครับ
โอ้ยโอ้ยใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ผู้จัดการของแบงก์ก็แซ่บ
ถ้าเปิดตัวผู้จัดการของแบงค์นี่ก็คือทุกคนก็จะเซอร์ไพรส์แล้วก็จะแบบ ว้าว
ใช่ ก็แซ่บเหมือนกัน สนุกสนุกมาก
สนุกมากครับ
โอ้ยนี่ใกล้แล้วนะเนี่ยอีกประมาณสิบนาทีแล้วเนี่ย
ของโบค้างอ่ะโบอ่านเมนไม่ได้
นี่เหรอ
ใช่
โบโบลองแบบ ลองลองปิดเลื่อนปิดแล้วก็ขึ้นใหม่อ่ะแบบ ลองปิดแอปเปิดใหม่อะไร ได้ไหม ปันเจอจากเรียกแป๊บนึงนะคะ
มาไหม
ไม่ได้ไม่ได้ได้ไหม มาปะไม่มาเหรอ
ไม่ หน้าตัวเองยังไม่เห็นเลย
นี่เหรอ อ่ะเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังบอกโบสวยมากมาไหม
อ๋อมาแล้ว มาแล้ว
ใกล้ละใกล้ spoil หมดตอนละ
ครับ ใช่ละ <laughs> ใช่
มันสนุกจริงทุกคนทุกคนอยากให้ทุกคนรอดู ใครที่ดูไม่ทันหรือว่าหนีไปนอนก็ ไปดูได้ทาง เอ เอส Play นะครับ แต่ว่าทางที่ดีห้ามนอน แล้วก็เดี๋ยวหลังจากหลังจาก หลังจากจบ จบ เอ่อ จบ ซีรีส์นะครับ เราจะไปคุยกันต่อใน Space Twitter นะครับ มา เราดูเลยครับนี่ผมก็จะพิธีเอ้ย
ไป เลย
ไม่ใช่พิธี พี่ฟิล์ม
อ้าวสวัสดีครับ
ทำไมข้ามืดมาคนเดียวเลย
สวัสดีครับ
ทำไมพี่มืดมาคนเดียวเลย
มา
เหมือนเหมือนในกรอบรูปไงพี่ฟิล์ม
อ่า
แกล้งแกล้ง
ตื่นเต้นไหมพี่
ตื่นเต้นครับ จะออนแล้วเหลืออีกเวลาเหลือเวลาอีกเก้านาทีเอง
ใช่
แล้วสรุปใครใครแกล้งน้อง ใครทำน้องพี่
เออ ใคร
ใครเป็นคนทำน้อง
น้องไหนน้อง
อ้าว
พี่
ไหนก่อน
หรือว่า จะเป็นพี่ฟิล์มที่ทำพี่ก้าวเลือดกบปาก
อ๋อไม่พี่โอนั่นแหละ
เออ
พี่โอต่อยทุกคน
เห็นไหมเห็นไหมพี่โอเลย พี่โอมาทำ พ่วงกับเล่นอะไรเนี่ยปาบงี้เลย
เออ คนละ คนละหนึ่งดอก
ถ้าพี่โอดูอยู่อะ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีรูปแบบเนี้ย รูปแบบเนี้ย ทุกๆซีนใช่ไหมเอ้ยทุกๆวีคใช่ไหมทุกวีคทุก อี พี เลย ก็จะเลือกกบปากทีละคนเพราะพี่โอเพราะพี่โอตี
งั้นพี่ขอตัวเตรียมตัวเตรียม
อีพีต่อไปเป็นพี่ฟิล์มเลือดกบปากครับ
ไปดูก่อนนะครับแล้วก็ขออนุญาตไปเลี้ยงน้องก่อน
ใช่
โอเคครับพี่
เลี้ยงลูก นี่ฝากออกกล้องด้วย
ได้ครับพี่
ครับผมสวัสดีครับน้องๆ เราเจอกัน
สวัสดีครับเจอกันในซีรีส์ครับพี่ที
สี่ทุ่มครึ่ง ครับผมเจอกันเลียวเจอกันอันดาครับ
เราดูพิธีวงคัชเชอร์นะครับ
ครับผม
เออ นี่ ต้องพิธีวงคัชเชอร์ โหใกล้แล้วอ่ะทุกคน
ใกล้แล้ว
อย่าลืมไปดูนะครับ
ใช่ครับ
จริงเรา ใครที่ไม่มีโทรทัศน์อยู่เราสามารถเปิดเข้าไปดูในนี้ได้นะครับ ทาง เว็บ อมรินทีวี ดอท คอม Live มันก็จะเป็นเป็นไลฟ์ของอมรินทีวีครับ สามารถเข้าไปดูได้ นี่เออเป็นอย่างนี้ ใครที่แบบไม่มีโทรศัพท์เอ้ยไม่ใช่ไม่มีทีวี ไม่มีโทรทัศน์ก็เปิดออนไลน์ดูเอา นี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้สปอยจบตอนละ
ใกล้จบสอนแล้ว
นี่ก็ได้ดูแล้ว อีกเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย ยังไงก็ทุกคนครับฝากติด hashtag love hashtag love stage อี พี สองด้วยนะครับ
ครับ วันนี้
Don't forget to use hashtag love stage อี พี ทู on your Twitter เนาะ ออนกี่โมงคะอีกประมาณหกนาทีครับ
หกนาทีครับ
ใช่ครับ
ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่องสามสิบสี่
ใช่แล้วไปดูกันว่า อันดาจะง้อพี่เลียวสำเร็จไหม
ชี ไม่เห็นอยากง้อเลย ไม่เห็นอยากง้อเลย
รอดูรอดู รอดูในในซีรีส์เลย รอดูเลย เขาเดี๋ยวเขาจะตามว่า
ไม่เห็นอยากง้อเลย ฮะอะไรนะครับ
รอดูเลย เดี๋ยวเขาจะตามง้อพี่เลียวหนักมากรอดู
จริงหรือเปล่าไม่เชื่อ
รอดูเลย เดี๋ยวเทอร์โบจะตามง้อพี่หนักมาก
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันดาอันดาตามง้อพี่เลียว
อ่าครับ
อืม ไปไหมให้ทุกคนไปเตรียมตัวไหม เนาะ
อีกห้านาทีแล้ว
ใช่ มาให้ทุกคนแคปกันหน่อยมา
ได้ไหมอะ
ได้ไหม ได้ปะ ยัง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  เออ ทักทายแฟนๆจาก Hello everyone
ครับ
คือ
สวัสดีครับ
มีแฟนๆ คือแบบหลายประเทศมากๆ มากๆ เลยจริงๆ I'm so
ใช่ ก็
appreciate you for your support me
แฟนๆชาวต่างชาติก็ฝากฝากดูด้วยนะครับ
for
แต่ยังไม่มีทางที่เป็น Official เนาะ
ใช่ ก็ดูผ่าน live live on w w w dot amarin t v dot com slash live ก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้มีซับนะครับ We don't have subtitle yet. เออราตรีสวัสดิ์ฉันต้องไปก่อน <laughs> อย่าเพิ่งนอน ดูก่อน
อย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งนอนครับ ดู Love Stage ก่อน
อย่าเพิ่งนอน
Don't don't go to bed early.
Yes.
uh, watch Love Stage before
You must watch Love Stage series before
go to bed.
before go to bed.
Yeah.
Yes. On w w w dot amarin t v dot com slash live for international fans. But but uh we don't have subtitle. Hello from Malaysia. Support your series, of course. Thank you so much. Thank you everyone for your support us. เทอร์โบลูกสาวใคร เทอร์โบเทอร์โบมีแม่เยอะมากเลยนะ ตอนเนี้ย
หืม
พี่กลัวมากเลยเนี่ย ถ้า อี พี นี้ on ไปพี่จะโดนแล้ว
โดนแน่
เดี๋ยวแม่เทอร์โบจะตีพี่เนี่ย พี่ตะวันบอกฝันดีครับผม <laughs> พี่ตะวัน
นี่แบบนี้นี่นี่นี่
เขาไม่ได้ไม่ได้โบต้องปกป้องพี่สิ
อ๋อ ไม่ได้นะครับอย่านะครับ
เออโบต้องปก
ทุกคนห้าม
ป้อง
อย่าทำร้ายพี่เลียวเลย
ไม่ได้
เขามีเจตนาตั้งใจ
เฮ้ย
<laughs>
เอ้ย เนี่ย เดี๋ยวดูเลย รอดูหลังจากจบ อี พี นี้ รอดูเลย Love from India ขอบคุณครับ เปลือกทุเรียนต้องมาแล้ว โอ้ย ใจเย็นนะครับทุกคน กลัวมากเลย มัมมี่น้องอัน มัมมี่ มัมมี่ น้องอันดาเยอะมาก พี่เดียวระวังตัว
มัมหมี
มันมีเยอะมาก
มัมหมี
มายังอ่ะ
มัมหมี
อย่าลืมนะครับ Don't forget to use Love Stage Series อี
ครับ
พี สอง Hashtag
ใช่แล้วเราก็จะมีเอ่อ Space Twitter ด้วย
ใช่ครับ
หลังจากเอ่อ
On air
ที่ซีรีส์ออนแล้วนะครับ
ใช่ครับ ยังยังไม่มา ใกล้ละใกล้ละ Hello from Italy from Peru สาวๆของพี่ก้าว
อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายเราจะมาเขาน์ดาวน์กันนะ
ใช่จะมาแล้ว จะมาแล้ว
เขาดาวน์ก็ไปดูเลยนะทุกคน
ใช่
We gonna count down and uh so after that we will watch series together.
โอ้ยตัวอย่างตอนต่อไปแล้ว ไปไปไปเราไปดูกันดีกว่า ทุกคนครับ อย่าลืมนะครับ
อ้าว
ติดแฮชแท็ก
ครับ
Love Stage อี พี สอง นะครับ
อี พี สองครับ
ใช่ครับ
ห้าสี่สามสองหนึ่งเขาดาวจบแล้ว
Goodbye เจอกัน เจอกันโบ๊ะ
เจอกันครับ
บ๊ายบายครับ